สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เด้อเพื่อนจ๋า จะพาเพื่อนๆไปล่องใต้อีกแล้วจ้า อาทิตย์ละครั้งพาไปเที่ยวภาคใต้อาทิตย์ละครั้ง แกงไตปลาเพื่อนจ๋า ซื้อมาจากตลาดนัดเพื่อนๆเจ้าประจำเด้อจ้านี่เด้อ แกงไตปลา โอ้โหเผ็ดๆยั่วๆจ้า ไม่เติมพริกเพื่อนๆเติมไม่ได้โอ้ยเดี๋ยวแสบไส้แค่นี้ก็เผ็ด แค่นี้ก็เผ็ดเผ็ดแป๊ะตาย เพื่อนๆจ๋า ก่อนเพื่อนจะรับประทาน ก่อนที่จะรับประทานนะคะเพื่อนๆจ๋าฝากเพื่อนๆนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยนะคะเพื่อนจ๋า จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อๆไปด้วยเพื่อนๆเด้อช่วงนี้ก็จะ เหงาๆหน่อยมาจ้ะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนจ๋า FC ที่น่ารักทุกท่าน ที่กดไลค์กดแชร์ให้ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะขอบคุณมากมากค่ะมาเพื่อนจ๋าจัดกันเลยจ้า ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝน ช่วงหน้าฝนก็จะเป็นอาหารอีสานอาหารแบบพื้นบ้านพื้นๆบ้านๆแต่ว่าอันนี้ก็บ้านๆภาคใต้ ต้นมะกอกข้างบ้าน ให้เข้ากัน แกงไตปลา ขอโทษเพื่อนด้วยนะคะแกงไตปลาไม่ใช้มือจ้ะ ใช้ช้อนส้อมจ้ะ ต้นมะกอกถั่วฝักยาวแตงกวา เม็ดกระถิน ถั่วเหี่ยว อะไรกัดตา เจ้านี้บอกว่า ไม่ผิดหวัง มาเด้อเพื่อนจ้า FC กลับมากินด้วยกันนะคะ ว้าว เผ็ด แตงกวาก่อน อร่อย เดี๋ยวพี่สองแก้ว ฝนกำลังมา เราปอกแป๊กแล้วอ่ะ เพื่อนจ๋าฝนมาแล้ว ขอตัวก่อนนะเพื่อนจ๋าเพราะว่าฝนตก เสียงมันดังเพื่อน โอเคค่ะขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนจ๋าถ้าเพื่อนนะคะเข้ามาชมคลิปนี้นะคะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยเพื่อนจ๋าเจอกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีค่ะ ลาแล้วเพื่อนจ๋าฝนไล่แล้วฝนไล่แล้ว